ชื่อทวันรัตน์ ภคพัสพงษ์เจ้าค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
เอ่อ ลูกทั้งสองคนบุตรกับธิดาค่ะ เอ่อทำแต่
ปัญหาชีวิตคือลูกดื้อใช่ไหม
ทำแต่เรื่องที่ทำให้เรา
เสียตังค์เสียเงินปวดหัวกลุ้มใจ
ด้วยด้วย ค่ะ
อ่า <coughs> การงานการเงิน
เอ่อ ม เขาทำให้การเงินของเราร่อยหรอด้วย
ร่อยหรอด้วยก็คือลดน้อยถอยลง
ค่ะ ค่ะ
ของใหม่ไม่เข้าของเก่าออกหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาสุขภาพเข่า
เข่า
มีปัญหา
ค่ะ เจ้าค่ะ
ปัญหาใหญ่ก็คือ
ลูกบุตรบุตรค่ะ
ลูกไม่ค่อยเชื่อฟัง
ค่ะ
สุขภาพเขาไม่ดีการงานการเงินติดขัดเคยไปทำแท้งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
หนึ่งคนท่านเทวดาเกี่ยวข้องโดยตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กเลยนั่นแหละหนา อย่าหวังชีวิตนั่นแหละคราจะมีความสุขหนาแหละท่านแล
ทำทุกรายการเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ขัดขวางทุกอย่างเลยนั่นแหละหนา ทั้งหมั่นไส้ทั้งอยาก
อย่าเย็นเย็น เอาเป็นว่า วงเล็บมาด้วยว่าเป็นหญิงใช่ไหม รู้ได้ไง
ที่ คือ คนที่เขาเข้าทรงบอกให้เจ้าค่ะ
อ๋อมีผู้วิเศษบอกมา
แล้วก็ที่เขาดูดวงโยมดูจากที่บ้านทางโทรศัพท์ เขาก็บอกว่าพี่ลูกพี่ที่ทำแท้งอะเป็นผู้หญิงนะ
อ่าท่านเทวดาตกลงหนึ่งคนใช่ไหมอันที่สองเป็นหญิงจริงไหม
อย่าง
หนึ่งคนใช่ท่านแล เห็นแท้นั่นแหละหนา เป็นหญิงด้วยนั่นแหละครับ
อ่าแสดงว่าข้อมูลตรงกันและส่งผลทุกชนิดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย จะเอามือปัก
โกรธแค้นอยู่หรือ
ใช่แล้วแหละหนา น้อยใจด้วยนั่นแหละครับรักลูกหนาไม่เท่ากันเอ๋ย
อ๋อรักลูกที่มีชีวิตมากกว่าลูกที่ตายไปแล้วเขาเป็นพี่หรือเป็นน้อง
เป็นพี่คนโตเจ้าค่ะ
เป็นพี่คนโตเลย
เจ้าค่ะ
แล้วไม่พร้อมจะเลี้ยง
เอ่อ ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานเจ้าค่ะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่คือไม่พร้อมแล้วกัน
เจ้าค่ะ
ก็เลยออกไปก่อน ปรากฏว่าไม่ไปไหนตามแม่ตลอดเลยใช่ไหมท่านเทวดา
เพราะว่า ขอ ขอโทษเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณพ่อเขาอะไปตรวจทางการแพทย์ไม่มีเชื้ออสุจิ ก็คิดว่าเป็นหมันเจ้าค่ะ เลยไม่ได้ระมัดระวังเจ้าค่ะ
ไม่รู้รู้ว่าพอรู้ว่าตัวเองมีท้องมีเด็กอยู่แล้วแล้วจึงไปเอาออก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ้าว ก็ มันเป็นความ มันเป็นความ รับผิดชอบของแม่ เพราะแม่รู้อยู่เนี่ยว่ามีลูกอยู่ในตัว
เจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นจะไปโทษอะไรไม่ได้
เจ้าค่ะ
เด็กก็เลยต้องโกรธใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกดเกี้ยวเลยนั่นแหละนะโมโหด้วยนั่นสิครับ
อ่าเป็นว่าพลาดไปแล้วผิดไปแล้วเรื่องมันผ่านมาแล้วขอชดใช้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สำนึกผิดได้ยัง
สำนึกเจ้าค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้เขา ต กรวดน้ำให้เขาทุกวันเจ้าค่ะ
อ่าเด็กน้อยเอ๋ยโปรดฟังแม่สำนึกผิดแล้ว แม่ต้องการ ที่จะให้ลูกไปเกิดแล้วท่านเทวดาเด็กเป็นเด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละนะเอาบุญให้ได้ไหมเล่าคราให้
บวชได้
เจ้าค่ะ
เด็กหนาไปเกิดเสียไกล
เจ้าค่ะ
ได้เมื่อไหร่จ๊ะ
จะมาบวชวันที่ สิบเก้า สิบเก้า เดือนไหน
ธันวา
ธันวาเจ้าค่ะ
สิบเก้าธันวาเริ่มมาบวชให้เลย
เจ้าค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ต้องไปถวายงานพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหา
เจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าตามสัญญาสิบเก้าธันวาจะมาบวชให้เด็กน้อยเด็กน้อยชื่ออะไรท่านเทวดา
เจ้าค่ะ
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นลูกแท้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นลูกที่ไม่พอใจ
ค่ะ
และเลยส่งอาการไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ลูกเขาก็เลยดื้อ
ค่ะ
เพราะเธอหรือเปล่า
ค่ะ
โดยตรง
ตรงค่ะ
มีกี่คน
ลูกตอนนี้
ลูกที่มีชีวิตอยู่
สองคน ผู้ชายคนโต บกพร่องทางการได้ยินด้วย รักเพศด้วย ลูกสาวคนสุดท้องเป็นซึมเศร้าด้วยเจ้าค่ะ
สองรายการนี้เขาป่วยเลยเธอเกี่ยวข้องโดยตรงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาไม่ฟังแม่ด้วยเหรอ
คือการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาจะคิดไม่เหมือนเรา
อ่าอ่าอ่าเป็นว่า เขาเป็นเขาเขาถือว่าเขาป่วยแล้วกัน
ค่ะ
มันก็เลยไม่ได้ดังใจเรา
เขา ค่ะ
ใช่เปล่า
เขาไม่ไม่เชิงว่าจะต้องให้เขาได้ดังใจ แต่เขาดำเนินชีวิตอย่างเสี่ยม
ผิดผิด
เอ๊ย อย่างเสี่ยง เสี่ยงอย่างสมมุติว่าเขามีครอบครัว แต่เขาก็ไม่คิดที่จะอยู่รั้งเพื่อทำงานในครอบครัว
อ่านี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกเธอก็อาจจะ อาจจะถูกเด็กน้อย เกิดความแค้น เกิดความโกรธ ชักใยไปในทิศทางที่สุ่มเสี่ยงใช่ไหม อ่าเนี่ยพูดตรง
ใช่ค่ะ แต่ตลอดเวลาก็
ตามนี้ ก็อย่าไปโทษลูกเธอเลย ลูกเธอมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้แต่มันถูกไอ้นี่ปั่นป่วน
ตลอดเวลา ตลอดเวลาทำบุญแล้วก็ตั้งชื่อ
จะไปพูดเธอไปทำเขาทำไม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เธอไปฆ่าเขาด้วยเธออย่าไปเธออย่า
ขอโทษ ขอ ขอโทษค่ะ
เธอทำใจให้มันสบายว่าเขาอะมาเจรจาก็เพื่อที่จะให้เธอดีขึ้นแล้ว
ขออภัยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เธอจะไปบอกว่าไปทำน้องทำอะไรทำไม
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะเจ้าค่ะ
บอกว่าทำบุญเขาไม่ได้รับหรออะไรเงี้ย
ทำ ค่ะ
ทำบุญน่ะถ้าได้รับก็ไปแล้วมันไม่ไป ใช่ไหม อ่าเป็นว่าเลิกทะเลาะกัน
ค่ะ
เลิกโกรธ
ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับน้อง
ค่ะ
น้องเขาไม่เกี่ยวเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเรา
ค่ะเอ้า มันปัญหาของพี่น้องเราช่วยช่วยกันเหรอหลวงตา
ช่วยมันเดินทางผิดไงช่วยมันซึม
พี่ตรงไหนอะคะ
ไม่ช่วยมันซึมเศร้าทำไม
มันซึมของมันเองอะหนูไม่ได้ไปทำมันซึมมันอยากซึมมาหลวงตา
มันต้องมีบ้างแหละ
หนูก็แค่แนะนำคุยกัน
อันเนี้ย
ทีนี้มันมันซึมของมันเองอะ
ปกติเขาซึมตอนอายุเท่าไหร่
แล้วหนูซึมไม่มีใครถามหนูมั่งเลยหนูก็ซึมเศร้านะหลวงตาไม่หลวงตาสนใจหนูมั่งเลยสนใจแต่เขาอะ
อย่า เดี๋ยวก่อน
แต่หนูอะถูกฆ่าถูกปั่นตายแล้วหลวงตาถามมั่งไหมอะกระดูกเส้นไหนหนูเลาะและออกไปเนี่ย
ฟังให้ดีณเวลาเนี่ยเข้ามาแล้วเด็กน้อยน้องเธอเนี่ยมันอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ถ้าถามว่าเธอไม่ได้ทำ
มันเก่งกว่าหนูอีกมันเถียงแม่มันจะจอดจอดนะหลวงตา
อ๋อมันเป็นของมันเองอยู่แล้ว
หลวงตาจะมาถามแต่หนูอะ
ก็ตะกี้ถามว่าทุกรายการเกี่ยวข้องไหม
มาแต่หนูอะ ก็เกี่ยวไงก็มีหนูด้วยไงแต่ที่จริงมันเป็นตัวของมันมากกว่าหนูอีกอะหลวงตา
อ่านี่ไง อ๋อ พูดง่ายเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ไปเสริมอีกอ่าตามนี้
ค่ะ ผีแม่โกหก
<laughs> ดีแล้วเขาอย่าไปเสริมให้เขาเป็นเองเข้าใจยัง
มันเป็นตอนที่หนูยังบอกเลยที่ตบปากเลยดื้อกับแม่
อ๋อเหรอ
มันไม่ฟังหนูเลยหนูก็บอกเอองั้นก็ดีแล้วแหละดื้อไปเถอะ
อ๋อ
มันดื้อเอง
เชียร์เลยใช่ไหม
ใช่เพราะมันดื้อเองเตือนแล้วอ่ะมันตามมึงไม่ฟังอ่ะ
ห้ามแล้วไม่ฟังเชียร์เลยใช่ไหม
ใช่เอองั้นก็แล้วแต่มึงแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าลูกเธอก็มีปัญหาอยู่แล้วเขามีปัญหาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มัน จริง ๆ แล้ว เขาก็ตั้งแต่เล็ก ๆ เราก็สังเกตดูว่า เขาไม่ค่อยเหมือน
ผิดปกติใช่ไหม
ไม่ค่อยเหมือนเด็กคนอื่น ๆนะ
เขาเป็นของเขาอยู่แล้วไปโทษไอ้นี่ก็ไม่ได้
มาเริ่มอาการแรงตอนที่โควิดค่ะตกงานตอนโควิด
อ๋อเหรอ
แล้วอาการก็คือไม่ไม่หลับ
มันเป็นคนคิดเยอะคนมุ่งมั่นคนจะเอาชนะอ่ะหลวงตา
อ๋อ อาเป็นว่าเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ไป
ห้ามไม่ฟังหนูก็บอกมันสิแล้วแต่มึงงั้นก็เอาเลยทำเลยเต็มที่เลยใช่ค่ะ
เชียร์ไปเลยใช่ไหม ไหนๆก็
น้องหลงห้ามแล้วอ่ะน้องหลวงตาน้องอ่ะไม่ฟัง
อ่าอันนี้แปลว่า อย่าไปเชียร์เขาละกันปล่อยเขาเองตามนี้
ค่ะ แต่นี่ก็น่ารำคาญ ที่จะตายที่บ่นจะเอาโน่นเอานี่หย่อนใจ
เหรอ เหรอเหรอ
พอๆกันแหละ บางทีหนูก็รำคาญหนูก็เลยเอาเต็มสุดเลย มั่ง
เสริมไปเลยใช่ไหม เสริมส่งไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่างี้ เธอตั้งสติให้ดี ทำใจให้มันสบายสบาย เข้าใจไหม แล้วก็ พยายามเปลี่ยนสถานะจิตใจตัวเองว่า เราอ่ะเราอ่ะ จะไม่ เป็นคน เร่าร้อน แล้วก็ไป วุ่นวายกับชีวิตของคน
อืมเขานี่นะถ้านั่งสมาธินี่นะ ต้องตรงต้องเป๊ะต้องแน่นต้อง งจนเงียบจะลืมตาขึ้นมาปึ้ง จางหมดเลย
อ่า เอาเป็นว่าฝึกจิตหน่อยเข้าใจไหมอย่าไปคาดหวังกับชาวบ้านเขามากเอาตัวเรา แล้วเวลาเนี้ยเธอชื่ออะไรเด็กหญิง
มานิดาค่ะ
วนิดา
ค่ะ
วนิดาเขาจะบวชให้สิบห้าวันแล้วจบกันใช่ไหม
ค่ะถ้าหนูได้ไปเกิดนะหลวงตาแต่ถ้าไม่ได้ไปเกิดมันก็มานั่งฉันนั้นอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
สิบเก้าธันวาจัดให้
ค่ะ
กินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตา
บอกมา
กินข้าวต้มกับโจ๊กใส่ปลาต้องโกด้วยนะคะ
ข้าวต้มโจ๊กปลาต้มโก
ใส่ไข่ด้วยค่ะ
โอเค
กินข้าวผัด
น้ำหนมเซเว่น
ค่ะกินข้าวผัดกินเค้กด้วยนะคะหลวงตา
ข้าวผัดเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
โอเค น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้าเอาอะไร
เอาค่ะ
ชุดอะไร
หนูคงไม่เอาชุดขาวหรอกค่ะหลวงตา
ไม่เอาชุดขาว
ไม่เอาค่ะ
เอาชุดอะไรบอกมา
เอาชุดเด็กนักเรียนค่ะไปโรงเรียนดีกว่า
นักเรียนหญิงหนึ่งชุด
ค่ะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้อ่าอ่าอ่า ปล่อยสัตว์
หลวงตาไปนักเรียนต้องมีกระเป๋ามีกระเป๋าเลยนะคะ
ชุดนักเรียนพร้อมอุปกรณ์การเรียน
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไปมือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
โอเคใช้ได้
ค่ะ
ชุดนัก ชุดนักเรียนวัยไหนเจ้าคะ
ไปซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่งใส่สมุดไปดินสอ
ประถมเจ้าค่ะ จ้ะ
อ่าเข้าใจเปล่าทำใจให้สบายเธออย่าร้อนรนมากนัก
อนุบาลประถม เจ้าค่ะ
เธอ เธอส่งอาการนี้ไปให้คนรอบข้างเขาก็รับคืนเธอนะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะ
เจ้าค่ะ
หนูเย็นกว่าเหรอคะ
เย็นกว่าแล้วนะเวลานี้
โอ้ดีจังเลยนะ
เย็นกว่า
ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปอย่าไปส่งเสริมเขาแล้วกัน
ค่ะ
ตามนี้
หลวงตาก็หนูก็พูดรู้เรื่องนะ
ก็ดี
ค่ะ
ดีแล้ว เอาเป็นว่าปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยค่ะปล่อยปลาไหลกับปลาหมออย่างละสิบก็พอค่ะ
ไหลสิบหมอสิบ
ค่ะ
โอเค สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ หลวงตาขอตุ๊กตาเป็นเพื่อนหนึ่งตัวนะคะ
หนึ่งตุ๊กตา
ค่ะ
อางี้ไหนๆก่อนจะไปทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยมีข้อมูลไหมว่า ทางน้องชายน้องสาวมีวิธีแก้หรือเปล่า
เขามีกรรมเป็นของตัวเองกรรมที่เคยทำไว้ค่ะ
กรรมของลูกเขาเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ติดมาตั้งแต่ชาติไหน
ใช่ค่ะอดีตชาติเขาค่ะ
ลูกเธอที่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยมันมีกรรมของเขาในอดีตของเขาอยู่แล้ว
ใช่แล้วมาเจอหนู
เพราะ
มันก็เลยหนักหน่อย
แสบเลย เสริมส่งใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เป็นกรรมที่เขาทำไว้ด้วยมันเลยส่งถึงลูกด้วย
เอางี้เอางี้ไหนๆก็ไหนๆละอีกนิดหน่อย ถ้าลูกเขาเนี่ย ถ้าลูกเขาเนี่ยทำดีอะไรบ้างอาการมันจะลดน้อยถอยลง
ยังค่ะเขาต้องมาทำบุญนะคะ
ไม่ไม่สมมุติว่าแม่นี้แก้ไปแล้วแล้วเห็นว่าน้องเธอเนี่ยมันควรจะ ไปทำบุญอะไรบ้างแก้อะไรบ้างเผื่อว่ามันจะได้เป็นปกติเพิ่มขึ้น
เขาเหรอคะ
เออ
ตัวปู่บอกว่าเขาก็ต้อง
ำสมาธิสวดมนต์น่ะหลวงตา
เออเธอก็พยายามทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้ลูกเธอได้นั่งสมาธิสวดมนต์
ถือศีลแปดน่ะ ใช่ ท่านทำไม่เป็น
เขาก็จะได้ดีขึ้น
ท่านที่สุดนะนี่อย่าไปจู้ไปจี้กับเขาปล่อยให้เขาทำไปเลย
เออ
เป็นตัวของตัวเขาเองอ่ะ
คือลูกเธอเขามีกรรมเก่าอยู่แล้ว ทีนี้กรรมของเขาเนี่ยจะลดน้อยถอยลงก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยต้อง ทำสมาธิไหว้พระสวดมนต์ด้วยเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ก็เอาเป็นทีละ step เธอจัดการให้ วนิดาไปก่อน
วานิดาเจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านอาจจะดีขึ้นทุกอย่าง หรือว่าดีถึงขนาดแบบว่าแบบว่าคุยกับลูกรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะบอกเขาว่าลูกเอ๋ยเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะหายได้นะถ้านั่งสมาธิ
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะเขารู้ตัวป่ะเขาเป็นโรคซึมเศร้า
รักษาอยู่เจ้าค่ะ ทานยา
ไม่ถามถามคือเขารู้ตัวเปล่า
เขา เขารู้ตัวค่ะ
เขายอมรับหรือเปล่า
เขายอมรับค่ะ
ว่ามันเป็นปัญหาชีวิตเขาหรือเปล่า
เขาไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นปัญหากับชีวิตเขา เพราะเขาก็ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองว่าเขาจะทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเคถ้าเผื่อว่าเขารู้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาทรมานเขาไม่อยากเป็น
หลวงตาบางทีนะไอ้เรื่องซึมเศร้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นหรอกแต่ถ้ามันถูกกดดันเยอะๆอ่ะ หลวงตาลองนึกดูดีๆนะอันนี้เท่าที่เคยอยู่ด้วยนะ
ใช่ แม่แม่กดดันมาก
ใช่มันโดนมันถูกกดดันแล้วคนที่มันคิดเยอะอ่ะหลวงตา
อาจจะแบบว่าอาจจะไปพูดอะไรให้รู้สึกว่าถ้าเธอเป็นอย่างนั้นก็คงไม่รอดอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่หรือทำให้พ่อแม่เสียใจเป็นกรรมนะ
เออ
มันก็ยิ่งทำให้เขาอะกดดันเขาอะหลวงตา
ให้ ให้ข้อมูลให้รู้รู้สึกว่าลูกนี่เป็นคนผิดคนบาป
ใช่
เป็นคนรู้สึกว่าไม่เอาไหนเป็นคนอกตัญญูเป็นคนสร้างปัญหา
พ่อแม่เป็นคนดีทำไมลูกเป็นแบบนี้ ทำไมลูกคนนั้นเป็น
ทำไมเหมือนลูกคนอื่น
ใช่
ไปเปรียบเทียบอีกเสร็จเลย
ค่ะ
เด็กทุกคนนะถ้าบอกว่า
หนูว่าโชคดีสุดๆเลย
ที่ตายไปก่อน
ใช่หลวงตาเข้าใจหนู
งั้นก็ขอบคุณเขากันก็ไม่ต้องเอาแล้วยี่สิบวัน
ไม่มันไปไม่ได้อะสิเพราะมันมีการฆ่ากันแล้วไงหลวงตาอย่าตัดตอนแบบนั้นสิ
อ่าเธอบอกมีความสุขไง
หนูไม่ได้มีความสุขแต่แม่ว่าหมาไล่หลานน้อยอ่ะ
อ่าไม่โดนกดดันไม่โดนกดดันอ่าโอเค
ใช่
เอาเป็นว่านี่คือข้อมูลนะ
เจ้าค่ะ
เธอจะเชื่อไม่เชื่อเธอจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็เรื่องของเธอแต่ว่าเด็กมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เชื่อ
แต่หนูต้องได้ไปเกิด
อ่าโอเคเกิดอ่าตาม confirm ตามนี้สิบห้าวันวันที่สิบเก้าธันวาเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
อันนี้คือข้อแนะนำสำหรับเธอ
เข้าใจเจ้าค่ะ ขออนุญาตคุยกับ น้อง ค่ะ
shake hand เหรอ
ค่ะ คืออยากจะถามเขาว่า ปกติที่ คุณแม่ไหว้พระแล้วก็ขอโทษหนูต่อหน้าพระ
ต้องการขอโทษ
แล้วก็ คือคุณแม่ก็เสียใจ แล้วคุณแม่ก็พูดต่อหน้าพระว่าแม่รักหนูนะ อย่างเงี้ยค่ะ แม่ขอโทษ อะไรอย่างเงี้ย คือพรรณนาด้วยความจริงใจมาตลอดเลย
อ่าขอระบายบ้าง รับรับไปจะได้จบ
หลวงตา
ค่ะ
ทุกอย่างอ่ะมันสายไปแล้วอ่ะหลวงตาเข้าใจไหมคะหลวงตาหนูตักคหลวงตาชับ
ค่ะ
แล้วหนูก็นั่งร้องไห้ศพหลวงตาหนูขอโทษหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ตั้งใจหลวงตากลับมาเถิด
ขอโทษ อ่า อ่า
หลวงตากลับมาไหมคะ
เอางี้เอางี้ เรื่องมันเลยมาแล้ว
ค่ะ
จะจะให้เขาแสดงความรู้สึกว่าเข้าใจเรายกโทษให้เราต่อเมื่อการกระทำของเราดี
ได้ค่ะ
ปฏิบัติให้เต็มที่สำนึกไปแล้วก็อย่าไปร้องขอความเห็นใจจากใคร
ค่ะ
ว่าการกระทำนั่นแหละคือการแสดงออกที่ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่
อ่าตามนี้
ที่ดีที่สุดคือหนูได้ไปเกิดเลยนั่นแหละเขาก็จะดีของเขาเองด้วยความดีของเขาอ่ะหลวงตา
อ่า แสดงว่ามีโอกาสดีขึ้นนะอยู่ที่การปฏิบัติของเราตามนี้ไปได้